วันนี้พามาดู Chevrolet Trailblazer มาพร้อมไฟ Daylight ไฟตัดหมอก กระจังหน้าโครเมียมใสๆสวยๆ ล้อแม็กนะ ก็เป็นลายดาว สีบรอนซ์ทอง ทันสมัยมาก มีบันไดข้างมาให้ด้วย ล้อแม็กก็สวยๆ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ฟิล์มดำสวย รอบคันโดยรวมดูดีมาก เป็นรถครอบครัวด้วยเจ็ดที่นั่งไปได้เลยทั้งบ้านเลย ฝาท้ายก็สวยๆ โลโก้เชฟโรเลตก็สวยเด่นมาก รอบคันโดยรวมเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำ น้ำท่วมไม่เคย เรารับประกันเรียกช่างมาตรวจสอบก่อนได้ หรือจะนำรถเข้าศูนย์ตรวจสอบก่อนซื้อได้ ถ้าซื้อไปแล้วไปตรวจสอบเจอว่ารถเราชนมายินดีคืนเงิน มีกระจกไฟฟ้าด้วย พับข้างไฟฟ้า เรือนไมล์ดิจิตอล มีจอ display ให้ด้วย เกียร์ออโต้นะครับ เบาะภายในก็สวยๆ ด้านหลังก็สวย เบาะปรับไฟฟ้าด้วย ภายในก็แบบนี้เลย ด้านหลังมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ คนนั่งหลังนี่ไม่ต้องกังวลเลย เย็นสบายแน่นอน เบาะหลังก็นั่งได้จริงนะ สามารถนั่งได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เป็นหนังแท้ทั้งคันนะครับ สวยๆเดิมๆจากโรงงาน ฝาท้ายก็สะอาดสะอ้านมาก ตะเข็บโดยรวมไม่มีชนหนัก โครงสร้างเดิมนะฮะ หลังนี่เดิมๆเลย เดิมแท้จากโรงงาน ร่องรอยจากโรบอทที่ออกแบบเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับ เป็นการอาร์ค เป็นการอะไรต่างๆของโรงงานเนี่ยอยู่ครบ เราซื้อมาเราตั้งขายเลย ฝากระโปรงหน้าก็สวยๆแบบนี้ คานหน้าเดิมๆ ไม่มีเคาะ ไม่มีทำสีพ่นสี ไม่มีนะ เดิมจากโรงงานนะ อยากให้ท่านเห็นเนี่ย บางร้านเนี่ยเขาไม่ให้ดูถึงขนาดนี้ แต่ว่าเรากล้าให้ดู ให้ตรวจสอบกันถึงขั้นนี้เลย ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากข้อความไว้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ